ยินดีต้อนรับกลับมาครับทุกคนวันนี้เราจะพาไปชมรถยนต์ซับคอมแพคที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากจากคนไทย นั่นก็คือ Toyota Yaris Ativ 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมดีไซน์สุดหรูสปอร์ตและเทคโนโลยีอัจฉริยะที่ตอบโจทย์ทั้งคนเมืองและคนชอบขับทางไกล บอกเลยว่ารุ่นนี้ Toyota ปรับใหม่ทั้งภายนอกภายในรวมถึงสมรรถนะการขับขี่ให้แตกต่างจากรุ่นก่อนแบบสัมผัสได้ทันที เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก Yaris Ativ 2026 มาพร้อมโฉมใหม่หมดจดไฟหน้า LED โปรเจคเตอร์ทรงเรียวให้ความรู้สึกพรีเมียม กระจังหน้าขนาดใหญ่สไตล์สปอร์ตคล้ายรุ่นพี่อย่าง Corolla Cross เส้นสายตัวถังโค้งมนแต่เฉียบคม เพิ่มความปราดเปรียวและพลิ้วไหวในทุกมุมมอง ล้ออัลลอยขนาด 16 นิ้วลายใหม่ช่วยเพิ่มความเท่ส่วนด้านท้ายดีไซน์ไฟท้าย LED แบบเส้นต่อเนื่องเพิ่มความหรูและล้ำยุคมีสปอยเลอร์หลังเพิ่มอารมณ์สปอร์ตแบบรถยุโรป ภายในห้องโดยสารบอกเลยว่าหรูหรากว่าที่เคย Yaris Ativ 2026 ใช้โทนสีดำตัดแดงเพิ่มความสปอร์ตและพรีเมียมเบาะนั่งหนังสังเคราะห์ดีไซน์ใหม่ รองรับสรีระได้ดีทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร ด้านหน้ามีหน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบสั่งงานเสียง Steering Wheel Control บนพวงมาลัยแบบ Multifunction ช่องแอร์ออกแบบใหม่ให้ความรู้สึกเรียบหรูแบบมินิมอล เพิ่มแสง ambient light รอบห้องโดยสารในบางรุ่นย่อย เบาะหลังพื้นที่กว้างขึ้นจากรุ่นก่อน นั่งสบายแม้เดินทางไกลพื้นที่เก็บของท้ายรถก็จัดว่าใหญ่พอสำหรับชีวิตประจำวัน ระบบปรับอากาศอัตโนมัติทำงานเงียบและกระจายลมทั่วถึง รวมถึงช่อง USB สำหรับผู้โดยสารตอนหลังเพื่อความสะดวกสบายในทุกการเดินทาง ด้านสมรรถนะ Yaris Ativ 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 1.2 ลิตร Dual VVTi ให้กำลังสูงสุด 94 แรงม้าแรงบิด 110 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ Super CVTi ที่ให้อัตราเร่งนุ่มนวลและประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง 23 กิโลเมตรต่อลิตรการขับขี่นิ่งเงียบและมั่นใจมากขึ้นด้วยระบบกันสะเทือนที่ปรับจูนใหม่ ให้ความสมดุลระหว่างความนุ่มนวลและการเกาะถนนได้ดีเยี่ยม ระบบความปลอดภัยจัดเต็มเช่นเคย Toyota Safety Sense รุ่นใหม่มีทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้า พร้อมเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลนกล้องมองรอบคัน 360 องศา และระบบแจ้งเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตา เพิ่มความมั่นใจให้ผู้ขับทุกเส้นทาง ส่วนราคานั้น Toyota Yaris Ativ 2026 เปิดตัวที่ประมาณเริ่มต้น 549,000 บาท และรุ่นท็อปสุดอยู่ที่ราว 699,000 บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับดีไซน์ เทคโนโลยีและความปลอดภัยที่ให้มาเต็มพิกัด เรียกได้ว่า Yaris Ativ 2026 คือรถซับคอมแพคที่รวมความสวยความหรูและความประหยัดไว้ในคันเดียวเหมาะทั้งสำหรับวัยทำงานคนเมืองและครอบครัวเล็กๆ ที่มองหารถคันแรกหรือรถคู่ใจไว้ขับทุกวัน ใครที่กำลังเล็งรถเล็กที่ให้ฟีลเหมือนรถยุโรปในราคาญี่ปุ่น ต้องไม่พลาดรุ่นนี้เด็ดขาด